สวัสดีค่ะสาวๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดู มาดูเสื้อผ้ากันนะคะว่า เสื้อผ้าล็อตนี้มาเป็นแบบไหนกัน อันนี้อยากอวดกระเป๋าตัวเองนิดนึงนะคะ ใครมาช้อปปิ้งก็จะได้ถุงนี้นะคะ Nuclzii โอเค เดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้ากันเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้อวดผมหน่อย วันนี้ดูตาม YouTube นะคะ เห็นไหมอ่ะ ทำเอง โอเคค่ะ เดี๋ยว เรามาดูเสื้อกัน ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ยเชอะ ระวังก่อนนะ อัชชะ เห็นไหมเอ่ย ขอนั่งหน่อย เสื้อผ้าที่เอามาขายนะคะอ๋อมุมมืดมุมมืด อ่า โอเค ได้แล้ว เอาแว่นกันนะคะ เออทำไมมันมืดมืดเนาะอ่า โอเค ตรงนี้น่าจะได้ แอบขอพิงนิดนึงนะ หุ่นหุ่นหุ่น อ่ะ ดูเสื้อผ้ากัน ว่าเป็นแบบไหน จะเป็น เนี่ยค่ะ ชอบจอบ โอ้ยไม่เห็นอ่ะ โอเค มันเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ อ่า เป็นเสื้อกล้ามบอย เป็นเสื้อครอปนันดา เป็นกระโปรงยีนสีขาว ช่วงนี้สีขาวมาแรง แล้วก็เป็นเสื้อโดส เห็นโดสไหม เป็นครอป แล้วก็มีเสื้อแดด เสื้อแดด แล้วก็มีกระโปรง แล้วก็มีนี้ของนันดา แล้วก็มีเป็นเซตของนันดานะคะ เลขสิบสองแขนยาว เป็นเสื้อกับกางเกง แล้วก็เป็นตัวนี้ สีขาว มีบราด้วย กางเกงยีน เสื้อนันดา เยอะนะ กระโปรงนันดาค่ะ เสื้อสีขาว ใครเปิดประตูบ้าน มันเยอะอะนะ ใครเปิดประตูบ้านปิดหน่อยเร็ว ก็ถึงเปล่า
ไอ้พวกเรียกไปใส่ขนมหน่อย
ใส่นมอะไร เออเออเออไปแล้วค่ะ ไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย